สวัสดีครับ ตอนนี้ โอ้วันนี้หลายคนมานะครับ คนดังมาเยอะมากนะครับ โดยบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ธรรมดานะครับคนนี้
ไม่ดังไม่ดัง
คนดังคนดัง
ดูดับ
คนดังมาร่วมงานเยอะมากนะครับ วันนี้
อ่า
ไม่ค่อยเห็นนะครับ พี่ชานชัยนะครับ อีกคนนึงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
งานนี้มันต้องมาน่ะ
ต้องมานะ
งานนี้มันต้องมานะครับ
พลาดไม่ได้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
เอาไปไหนล่ะ
ขับบ้านชิด
โอ้ไปหาบ่าวซี่ก่อนเลยนะ
คนนะเอกคนนะมีหมายนะ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับไหนไหนไหนไลฟ์สดเยอะเนี่ยไลฟ์สดนะไลฟ์สดนะ
ขอ
ไม่มีหมายค้นเข้าบ้านผมไม่ได้ครับ
อะไรเหรอ
ขอแค่อำนาจปปสไว้สวัสดีครับพี่เดี๋ยวมาเสร็จยังก็เสร็จยัง
พี่สวัสดีครับ ใกล้แล้วครับ เห็น
ก็เนี่ยเดี๋ยวเก้าโมงเก้านาทีเดี๋ยวเขาจะ
สวัสดีครับพี่หลาน
อืม
เริ่มไหว้แล้ว
ไม่ให้เขาให้เขาจัดการให้เสร็จก่อน
คำ พี่ซัมซุงนะครับผมพี่ลุจีลานะครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ พี่ไปอุดหนุนเสร็จแล้วพี่กลับเลย
พี่บอม พี่สวิตานะครับ
ตามเจ๊นายแม่สั่ง
สิบ
พี่สมหมาย
นายแม่อ้อม
พี่ทองใบนะครับ
สิบกล่องสิบกล่อง
พี่ทองใบ
สิบกระปุกไอ้บ้า มึงจะใช้คำว่ากล่อง
อ๋อ
กระปุกกระปุกครีมเป็นกระปุก
ต้นมาแล้ว พี่กิตตันสวัสดีครับ
อุ้ยตายหาไลฟ์สดอยู่เหรอ
นี่นะครับคนดัง
ครับ
เออพูดเล่นครับเมื่อกี้เนี่ยไลฟ์สดก็ไม่บอกเนี่ย
คนดัง คนดังมาเยอะนะครับ
พูดเล่นนะครับเมื่อกี้หยอกพี่อ้อมก็เล่น
แน่แน่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปเข้าไปเบิ้ง
ไปกินกาแฟอย่างที่
นี่ไงกาแฟฟรีครับกาแฟ
เปิดกล่องเปิดกล่องเอ้าไม่เปิดเหรอ
เปิดสิวันนี้มีออเดอร์ตั้งห้าสิบแก้ว เดี๋ยวไม่มา เปิดไหม ยังไม่มา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อเดี๋ยวมาวันนี้ก็มีออเดอร์ห้าสิบแก้วนะ
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ พี่ทนายสมเกียรติมาถึงแล้วนะครับ
สมเกียรติได้
เอาสวิตยีส
แอบแอบย่องย่องมาไม่รู้ย่องมาสวัสดีครับ
เอาเจ้านายเขาสั่ง
มาแบบเงียบมาแบบเงียบๆ
อ๋อเจ้านายสั่งมาตรวจออฟฟิศเหรอครับ
มาแบบเงียบ
อ้าวล็อกอีก
ไม่ได้ล็อกครับผม
ไม่ล็อกได้ไงเนี่ย
มันเกี่ยวด้านนี้ครับมันต้อง
เฮ้ยชิบหายมดแม่งขึ้น
มันต้องดันนิดนึงครับผม
มดขึ้นมดขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
อันนี้แอบมาสำรวจอ่า
ออฟฟิศว่าทำไมมัน เอ๊ะทำไมมันไม่เรียบร้อย เอ๊ะทำไมชิดดูแลแบบนี้วะ
อ๋อ ว่างั้นเถอะ
ไม่เห็นมาเปิดอากาศถ่ายเทเลย แล้วเนี่ยทำไมมันมันมีแต่มดขึ้นเต็มเลยทำไม หวาน
คือหวานครับผมหวานครับผมหวาน
ฮะ
ๆหวานไปหวานไป
แล้วไม่มีพัดลมเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ด้านนะครับ
สวัสดีพี่ว
อ๋อพัดลมผมเอาไปไว้ในห้องผมแล้วครับ ผมยึดทรัพย์
รา
ให้ลมมันผ่านไง
พี่สมจิต
เผื่อแขกเบื่อจะได้มานั่งได้ไงไม่
ผมยึดทรัพย์เรียบร้อยครับ
ดารัตน์
ไม่อยากขายของเหรอ
ยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์สำนักงาน
ก็คือเอาผมเอาของบริษัทไปใช้ส่วนตนครับ
เฮ้ยก็ท่าเว้ยเก้าอี้ตัวนี้ไม่เลวเว้ยสวยดีเว้ย
สวยสวย
เออ มันไม่สว่าง
เปิดไฟดีครับผม
มันมันมันตัดกับมันตัดกับไอ้
สวนในฝันสวัสดีครับ
ฉาก
พี่ประภา
เนอะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
สวัสดีครับ พี่พิชาพัฒน์ พี่ประทารีเยอะประทา
อันเนี้ย เออนี่น่าจะดีนะ
ประทาริยา สวัสดีครับพี่ครับ
แล้วของใส่เรียงไงนะ
อะตอนนี้อยู่กาแฟคุณ
อ้าวไม่นั่งเหรอครับ
ไม่นั่งครับผม
ฉีด
นั่งสิครับ คุณจะรีบไปไหนครับ คุณรอก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเราจะทำพิธีกันนะครับ
พอดีผมมาเพราะว่าผมเอาเอาเอากระบะมาบรรทุกอ่าอยู่นี่ไง รถเกิดเหตุอยู่นี่ไง
ทุกอะไรครับ
มอไซค์ต้น
บ่าวต้นบ่าวต้น
ไก่ต้นมาส่ง
ยกมาใส่ขึ้นหลังรถ
จากบัวขาว
โอ้
เพราะว่าผมเห็นแล้วเมื่อคืนนี่มันไปถึงดึกแล้ว อย่าขับมาเลยน้อง
เป็นห่วงนะ
อืม
ขับมาได้ยังไงสี่ร้อยเกือบสี่สามร้อยกว่าโล คุณคิดดูเดี๋ยวมาทาง
มามานี่มันมาเป็นภาระให้พี่ใช่ไหมครับ
โซ่ขาดครับ
มันมาเป็นภาระเหรอ
โซ่มอไซค์ขาดกับเบรก
โอ้
เบรกหมดนะครับ ก็เลยเอามันนอนด้วย เปิดโรงแรมให้มันนอน หาข้าวหมูกระทะให้มันกิน บอกอยากกินหมูกระทะก็เลยเลี้ยงหมูกระทะมันเอาแบบเต็มเหนียวเลย นะ แล้วก็ ก็เลยเขาเรียกอะไรอะ อนุเคราะห์ไปตามสมควรแต่ก็ด่าเหมือนกัน อบรม มึงมาได้ยังไง เอ่อสุรินทร์ยโสธรโหร้อยเอ็ด มุกดาหารเข้ากาฬสินธุ์ห้าจังหวัดครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์ห้างๆเนี่ย
ฮอนด้าเวฟ
คิดคิดได้ยังไงอะ เชื่อไหมสภาพมันอย่างนี้นะถ้าเข้าโรงแรมเขาไม่รับนะเขาสงสัยว่าขโมยมาหรือเปล่านะ
อืม จะจะมีเงินจ่ายครับ
ไอ้เงินมีแน่นอนบุคลิกไม่น่าไว้ใจเว้ยนะขโมยมอสบอกว่ามอไซค์
ชุดสืบ ชุดสืบ
อ่าไหน ไหน
ไม่ไม่บ่าวต้นเป็นชุดสืบ
อ๋อช่วยถือเมื่อกี้ผมท้าพนันแก่บ่าวต้นว่า มึงลองแบกเป้ดำๆสองใบนี่นะแล้วมึงยืนข้างถนนโบกรถนะ ถ้ามีภายในสิบสิบคันมีคนรับมึงคันหนึ่งกูจ่ายมึงห้าพัน
อืม
ต้นไม่กล้ารับคำท้าครับ
ยังไงก็ไม่จอด
มามามาแล้วนินทามาแล้ว
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อืมกำลังนินทานะครับ
นินทาอะไรนินทาอะไรผมครับ
บ่าวต้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อคืน
นินทาอย่างข่อย
อะบอ
นี่เจ้านินทาอย่างข่อย
เมื่อคืน เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าไปกินหมูกระทะเหรอ
เออ
โอ้หมูทะ อย่ากินหมูกระทะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว สอบถามหน่อย
อหย่าง
สิมาให้กำลังใจเพิ่นสิหรือสิมาเป็นภาระเพิ่น
เรื่องสอง
ฉลาดต่อฉลาดต่อฉลาดต่อ
ต่อภาคเศษทั้งสอง
อ่าฉลาด
อ่าพี่นิวมาแล้ว พี่นิวพี่กีมาแล้ว
มาแล้ว
อ่าโอเค
กาแฟมาแล้ว
นี่ไงลมเข้าแล้วเห็นไหม
ผมมาเลย พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณรู้ไหมว่าหิวกาแฟจนมือสั่นแล้ว
สวัสดีพี่ พี่ดัมมี่นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ โอ้คนดังมาเยอะนะครับ วันนี้ไม่พลาดนะครับ พลาดไม่ได้ มีแต่คนดังนะครับ เนี่ย
สวัสดีครับ
คนดังทั้งนั้นเลยฝากช่องนะครับ
อ่าผมช่างเดี่ยว Channel นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องกำลังทำได้ประมาณสามเดือนนะครับ
ครับก็เป็น
พอดีวันนี้ก็จะมารื้อบ้าน แล้วก็พอดีมาเปิดตัว
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู
อ่าผลิตภัณฑ์ลุงพลด้วย
ครับเดี๋ยว
ต้องมา
เดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรกัน
นะครับ เชิญเชิญครับ ขอบคุณมาก
ได้ไหม
โอ้ซีโอใส่สูทนะครับตอนนี้ซีโอมนโอมโฮมซับโฮมแมงกะบี้วิ่งตัดหน้ากล้องไปนะเมื่อกี้
ให้ยังบัดนี่
โหเร็วมากนะครับ เมื่อกี้ความเร็วน่าจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะครับ
ของลุงปิดแล้วบอก
ติดแล้ว
มีที่
กับบีที่สามตัวแล้วเนี่ย
อืม
อุปกรณ์ที่จับได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
อุปกรณ์ที่จับคู่แล้วเนี่ย เนี่ย มันบอกว่าล้มเหลว
มันลมเหลวก็เปิดไป
ปิดเปิดไหมปิดเปิดไหม
อ่า ติดแล้ว นี้ติดแล้วคุณพี่ติดแล้ว ลอง test ดู test ดู
นี่มา BT speaker มา
เออแมนโอเค
เปิดอะไร
เปิดหยังลง
คิงเปิดอะไรครับ
เอาอ๋อเปิด
ไอ้ให้คิง test อ่าน้ำผมน้ำผม
โอเคครับ
เอาเสื่องไว้แถวนี้ก่อน
สิมีผู้ใดคุ้ม
สีสีล่ำมันใส่ครับล่ำล่ำหนาข้าวโพดได้ครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ จะอยู่กับโค้ชกวินนะครับวันนี้
ก็คือเปิดตอนไหนครับโอ้ผมสิเบิ่งอันนี้เพลงให้เพิ่นอยู่
ของลุงป่ะเนี่ย
ของของป่า
อ๋อ
ค่ะลุงจะไปใส่หรอ
สองเพลงบ่
จะเป็นย่อคู่นี้
เงาคู่
แล้วก็เก่านาคานาตยะ
เก่านะค่านาตยะมาครับผม